สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ จ้ามื้อนี้กับพ่อกับแม่ใหญ่นุชจ้าอยู่ช่องไงไก่น้อยลอยลม Channel ค่ะ มาจ้ามากินข้าวง่ายนำกันแซ่บๆค่ะ หมกปลาโลด หมกหม้อจ้าพี่น้อง ปลาโลดไปหามาลูกชายไปหามาได้ มาค่ะ แซ่บๆ มีหอดปูดองเลยพี่น้อง ปูดองกับมันมัน โอ้ยปลาโลดกับมันพี่น้องมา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 กินน้ำกันแซ่บๆเช้านี่ เจ้าตัวงามๆปลาโลด พอดี ตัวละคำ